โอ้ไม้มงคล ใบสวยงามมากๆเลยฮะนะ ใบเป็นรูเหมือนมี หนอนกินฮะนะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าพลูฉลุฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลยอดนิยมนะที่หลายๆคน ชอบปลูกกันนะเป็นไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งของน้าเล็กนะ ว่าเป็นไม้น่าปลูกน่าเลี้ยงเลยนะ พลูฉลุนะฮะ ก็ได้จากการแบ่งปันนะของน้องมีการแลกเปลี่ยนฮะน้าเล็กก็ไป เขามาขอแลกเปลี่ยนกับไม้ของเรา ก็ตัดยอดมาให้ชำ ก็ประมาณสัก เดือนกว่าๆเนี่ยก็ ออกได้สวยงามแล้วนะฮะ คือไม้ที่ชำจากส่วนยอดเนี่ยก็จะโตเร็วนะ แต่ถ้า ชำจากส่วนที่เป็นข้อ กว่าจะแตกหน่อออกมาเนี่ยก็ นานพอสมควรนะฮะ ลักษณะของเขานี่สวยงามจริงฮะนะมีเป็นใบ เรียวแหลมเราธรรมดานี่แหละนะแต่ว่า โดดเด่นก็คือตรงใบเขาเนี่ย มีรูนะ เหมือนโดนหนอนกิน เขาจะเรียกกันว่า window leaf นั่นก็คือไม้ที่มีหน้าต่าง เนี่ยฮะ ลักษณะของเขา ก็คือมีรูมีรอยระหว่าง กระดูกใบของเขาเนี่ย ดู นี่ เออ นี่แหละสวยๆงามๆเนี่ย ก็มีมาปลูกมาเลี้ยงก็โอเคแล้วนะ ก็พามาชมกันนะก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะชอบร่มรำไรนะดินที่ใช้ก็เป็น ดิน ที่ระบายน้ำได้ดีนะส่วนใหญ่ก็เป็นดินร่วนฮะ ของน้าเล็กใช้ดิน ใบก้ามปูหมักนะผสมกับมะพร้าวสับหนึ่งต่อหนึ่ง ปุ๋ยที่ใช้ก็ ออสโมโคสฮะ นี่แหละฮะ ทำให้มีสวยๆงามๆกันแบบนี้นะวันนี้ก็พามาชมนะอีกหนึ่งไม้มงคลของน้าเล็กกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ